ความรักของคุณเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เลือกกอง 1 2 หรือว่า 3 นะคะ แล้วมาดูคำเฉลยกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยแฮปปี้เลยเนาะ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากเลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน มันอาจจะเป็นปัญหาที่ ค้างคากันมานานงัดข้อกันมานานแล้วอะค่ะ เรื่องนี้อาจจะมีอะไร อาจจะมีบางคนที่แบบว่าทำสัญญาตกลงกันแล้ว แล้วก็ทำผิดสัญญาซ้ำๆซากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ยอมอดทน ไม่ยอมที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนที่เลือกกองที่1ในช่วงนี้ถ้าความรักคุณไม่ค่อยแฮปปี้ก็หันมาที่จะดูแลสุขภาพนะคะ หันมา บริหารจัดการเงินนะคะบริหารเขาเรียกว่าอะไร เป็นการดูแลบ้านดูแล เนื้อตัวเองนะคะ ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็คือหันหลังให้กับความรักสักพักนึงนะคะ แล้วก็หันมาดูแลตัวเองดีกว่าเนาะ ถ้าหากว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่ตัดสินใจก็ดังนั้นเนี่ย ค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆคิดนะคะ มีสติแล้วก็ ค่อยๆว่ากันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ความรักของคุณเนี่ย ทั้งคุณและเขาอะค่ะ จะมีอยู่บางคนนะคะที่ ไม่ติดโลกโซเชียลก็ติดอะไรที่ตัวเองชอบ อย่างเช่นชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวชอบดนตรีชอบเล่นเกมชอบ อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้เขาแบบเผลอลืมคนที่รักลืมคนที่รักเขา นะคะ และคนที่เขารักไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนที่เลือกกองที่2เนี่ยแฟนคุณ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจคุณก็ อย่าไปคิดอะไรที่มันเลยเถิดอย่าเพิ่งคิดเครียดล่วงหน้านะคะ ว่าเขาจะมีใหม่หรือเขาจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งคิดนะอย่าเพิ่งเครียดนะคะ อาจจะเป็น อะไรที่คุณก็จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดกันนะคะ อาจจะ มีข้อตกลงร่วมกันหรือว่าคุยกันหน่อยนะคะ ว่าความรักช่วงนี้เป็นยังไงหรือว่าอยากให้อีกฝ่ายปรับปรุงตัวหรือว่าสนใจตัวเองยังไงนะคะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ ความรักค่อนข้างแฮปปี้เลยนะคะ เป็นความรักที่นำเป็นเขาเรียกว่าอะไรความรักที่เป็นแสงสว่างนำทางในชีวิตคุณเลยอะไรประมาณนี้ช่วงนี้แฮปปี้แล้วก็โรแมนติกสุดๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่คอยค้ำจุนแล้วก็คอยเกื้อหนุนกันด้วยนะคะ ความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ย บางคู่นะคะอาจจะคิดแบบว่าอาจจะอยากจะจบที่ตรงนี้คนนี้เลย เพราะว่าด้วย สิ่งที่รักสิ่งที่ชอบเนี่ยก็เป็นสไตล์เดียวกันนะคะศีลเสมอกัน อาจจะชอบท่องเที่ยวเหมือนกัน อาจจะชอบ เขาเรียกว่ากับข้าวอะไรที่มันเหมือนกันชอบทำในสิ่งที่คล้ายๆกันอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกื้อหนุนให้คุณแล้วก็คนที่คุณรักเนี่ยไปในทางเดียวกัน แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คนที่เลือกกองที่3เนี่ยแฮปปี้สุดๆเลยนะคะกับความรักช่วงนี้ดีใจด้วยนะคะ